แล้ว
เดี๋ยวเขาไปขอถ่ายรูปไป
แปดจีจ้ะ
จริงนางน่ารักจัง
หนูหันไม่ได้ ตรงนี้ก็ได้หนูมองโทรศัพท์แม่นะคะโทรศัพท์แม่
คุณแม่ก็สวยจัง ลูกก็สวยแม่ก็สวย
ว้ายคนหน่อยกับแม่ล่ะ คนหน่อยกับแม่น้ำเขาสิ คุณล่ะ จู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 ขอบคุณค่ะ คนหน่อยกับมาเขาสิ
ถ่ายด้วย
อุ๋งอิ๋งมาเบิ่งคนหน่อยดู
พี่ก้อยพี่ก้อยลองเมื่อคืน
เลยเลยไปไปไปเลยเดี๋ยวปู่ถ่ายให้
อุ้ยจอแต่
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยเขินเขินนะ
อันหนึ่งสองสาม อ้าวยิ้มหวาน
เออมาแล้วมาแล้ว
ปะอยู่หมอลำกับพี่อุ๋งอิ๋ง
เออน้องขอบคุณค่ะ
อีหลาฮักเด็ก
อลิสล่ะ
อลิสอยู่นู้น อยู่ตรงนี้กันลูก
เอออยู่ตรงหน้าเวทีเนี่ย ปกติเริ่ม3 ทุ่มค่ะเริ่ม3 ทุ่ม
ยังไม่ขายบัตรเลย ยังไม่ได้ขายบัตร
เอ้า
แต่เมื่อวานนี่ดีนะคุณไปเที่ยวปั๊มไปเก็บตังค์ แล่นนี้
นี่ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
เมื่อวานนี้ตอนฝนตกพวกหนูยังอยู่กรุงเทพอยู่เลย
เขาไปเบิ่งต้นฉบับ
ใช่ค่ะ2 ทุ่ม2 ทุ่มยังอยู่กรุงเทพอยู่
อีหลาไปหาน้องอลิสแล้วจ้ะ ตาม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  <laughs> หาน้ำค่ะไม่ต้องย่านค่ะไม่ใช่ไม่เป็นนักวิ่ง <laughs> นั่นเห็นไหม แม่ใหญ่ใหม่บอกแล้ว น้องจะต้องมาหาน้องอลิสนะคะ
อยากมีแฟนนะคะ โอ้พี่กาวว่าเหรออุ้งอิงบอกอาภพที่ใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดสีแดง
จ้าโอเค
ตอนนี้แดงนะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาจริงๆเป็นสีอื่นแสดงว่าเซอร์ไพรส์
เพราะเป็นยัง ยังไงก็ได้หมด
ขึ้นหัวหลายหลาย
เซอร์ไพรส์อาภพ
ขึ้นอะไรขึ้นหัว
แดงคือถึงไม่เขียว
แต่สิเปิดไม่ไม่ก็ สิเปิดไม่ก็อู้อาดอู้อาดแดงนะ
<laughs> อึดอัดอึดอัด
แบบมันเตอดังเฮี้ยงอีหลี
กันยังว่าอัน
อุ๋งอิ๋งคิดถึงอามอส
แล้วก็เลยว่า
บ่ปากดีกว่า
พ่อมอส
ฉันว่าพี่หอดของมอแท้
นี่ไง
อันนี้ก็ไปอ่ะพี่ก็คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย
คิดถึงพี่อีกไหม
เนาะ อุ๋งอิ๋งจ๋าพ่อท็อปบอกว่าทักทายพ่อท็อปค่ะ ค่ะพ่อท็อป
แดงตัวนั้น
โอ๊ย
โอ้ย
อลิสน่ารัก bye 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 อลิส bye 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 จ้า bye bye จ้า น่ารักน่ารัก
อยากมีแฟน
อยากมีแฟน
อลิสงงเลยอ่ะ คุณปู่พูดเรื่องอะไรคะ
มีแฟนไง อยากมีแฟน
อะไรหมดคนต้องสองในงานอยู่ไหน
ปราจีนบุรี
เธอเอาตัวให้มันรอดก่อน
เรียกค่าดองแล้วเร็ว
ไม่เห็น
เรียกค่าดอง
เบียร์สามขวดเบียร์สามขวด
มองไปแล้วเอาลูกไปไปอ่ะ
เบียร์สามขวดคอยเชื่อเดี๋ยวคอยเชื่อพ่อเวิร์ดแล้วทุ่มนี่
เจ้าขายน้อง เจ้าขายลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกพญาแห่งเรือเบียร์ยังคานกันอะไรแล้ว
ลูกยายแห่งใจง่าย
ขนาดเขาเส้นเลือดแล้ว
อันง่ายก็ปล่อยไปอีกดิ
แค่ง่ายก็อาจารย์โคก
ไปยังว่าเธอสิเมาดิ อันนั้น
พยายามตึงถึงกับเมาหรอแม่
เออดูแลตัวเองเด้อล่ะเด้อ
พยายามแล้วตึงถึงแล้วก็เมาหรอแม่
ถึงแต่เขาคุ้มอยู่คนเดียว
ไหน ไหนไหน
อีหลา อีหลาบอกมาค่ะ
นี่อะไรนี่อะไร
อลิสเดินไปเล่นมุกกัน
พริกแกงเลย
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
อ้าว
แล้วไปญี่ปุ่น
300
200คนของเจ้า
เดี๋ยวคุณพ่อมองกล้องหน่อย
เดี๋ยวสร้างกระแสให้บ้านแตกเลยเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
พ่อต้นบ่ได้มา พ่อฮักลำพูนบอกว่าฝากบอกอีหล่าคิดฮอดหลาย คุยอยู่นี่
ขอถ่ายกับพี่
เอ้า เมื่อกี้ยังไม่ยอมถ่าย
พ่อจะไปนอนที่เอาสิมื้อนี้
เมื่อกี้เดี๋ยวไม่ได้อุ้ม
ให้อุ้ม ให้อุ้ม ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
เอาก็นอนดีอ่ะ พี่หมอนะ
น้องกำลังง่วงหรือเปล่า
พี่หมอนะ
น่ารักมากเลยลูก
เหยียบตัว โอ้ ตาตาตาแล้ว โอ้ จะขวบแล้ว เบบี
เจ้าคือบ่พอนะอย่าง
นี่แล้ว
แป้งแป้ง ป้า ป้ามึงว่าหุ่นนี่แม่งอัน
หลงหรือเปล่า เข้าใจว่าเป็นป๊าป๊าหรือเปล่า คล้ายอยู่นะ
น้องเป็นน้องเลยค่ะ
อีนี่ก็
ใส่เสื้อ
อันนี้ก็คล้าย
เองน้องว่าหนูเห็นตัวจริงงามกว่าเลยนั่นอยู่
เอา อะไรนะ แม่แบบตกใจเลย อะไรนะ อะไรนะ เห็นหนูเห็นอะไรไหม